โอมพร้อมกันครับ พนมมือหายใจเข้าลึก โอ โอเค เราเช็คกำลังเช็คนี่ก็ได้ครับให้คนไข้ต้านเนี่ยเช็คดึงมาคนไข้อย่าต้านตรงนั้นนะเราเช็คดึงมา จับเอามือจับ หัวไหล่ นะครับ
หัวนี่
ชี้หน้าผาก
7 จุด 7 จุดอ่ะเราทบทวนกัน7
เจ็ดจุด
จุดกัน
เช็คก่อน
จุดที่1
จุดที่หนึ่ง
จุดที่2
จุดที่สองติ่งหูซ้ายติ่งหูขวา
จุดที่4ท้ายทอย จุดที่5ท้ายทอย จุดที่ 6หัวไหล่
จุดที่หกบ่าขา
จุดที่7หัวไหล่ อ่ะเอาเลย
นะครับ
จุดที่1
จุดที่หนึ่ง อ้าวจุดที่สองติ่งหูขวาจุดที่สามติ่งหูซ้ายจุดที่สี่ก้านคอขวา จุดที่ห้า ก้านคอซ้าย จุดที่หกบ่าไหล่ขวา จุดที่เจ็ดบ่าไหล่ซ้ายโอเค โอเคเราดึงมันโดนนะครับโอเค ดึงเขย่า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 ขึ้นลง มาทางซ้ายมาทางขวา เขย่าเขย่าดึงออกแล้วดึงออกดึงออกออกข้างเราไม่ต้องหัวตัวแล้วนะดึงทิ้งเอา ดึงทิ้งเอาดึงแล้วก็ทิ้งทิ้งไปด้านข้างดึงทิ้งเอา ดึงทิ้งเอาโอเค เปลี่ยนมือ มาด้านซ้ายเอาด้านซ้ายก่อน ด้านซ้ายก่อน นะครับด้านซ้ายเขย่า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  หมุนซ้ายหมุนซ้าย หมุนขวา โอเคหมุนข้อเท้าหมุนข้อเท้า หมุนซ้ายหมุนขวาโอเคแล้วก็ดึง แล้วก็ดึงทิ้งอย่าดึงเข้าของตัวเราดึงทิ้งเอ้า ดึงไป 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 ดึงขว้าง เอาขว้างโอเคสลับ เขย่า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 เอาหมุนซ้าย เอาหมุนขวา โอเคหมุนข้อเท้า หมุนไปหมุนมาหมุนสลับโอเคดึง เอาดึงนิ้วดึงนิ้วขวาเอาทิ้งไป เอาทิ้งไป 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 ต่อไป มาดึงมาเขย่าแขน ข้างขวา เขย่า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 หมุนซ้าย หมุนขวา โอเค จันซ้ายโอเค ดึงนิ้วโอเค ดึงไป ขว้างไป ที่หมุนหัวขว้างไป โอเค ทีนี้เราก็มาเอามือขวานี้มาจับก้นคอ โอเค ขึ้นเขย่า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 ขึ้นลงขึ้นลงมาทางซ้ายมาทางขวา โอเคดึงนิ้วอีก โอเค แล้วสลับ เอามือซ้ายเอามือขวามาใส่ก้านคอนะครับ เอามือขวาเข้าต้นเอวนี้
ทีนี้สอดใต้เอวไม่ใช่ตูดใต้
โอเค มาดึงเท้าอีก โอเค เขย่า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 แล้วหมุนซ้าย หมุนขวา เอาดึง เอาดึงนิ้วเท้า ทิ้งไป
ทิ้งไป
ทิ้งไป เอาขว้างไป มาสลับ ทางขวา เขย่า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 หมุนซ้าย หมุนขวา เอาดึงหมุนข้อเท้า ซ้ายขวาซ้ายขวาโอเค ดึงมา ดึงนิ้วเท้าดึงขว้างไป เอาขว้างไป เอาขว้างไป ดึงไปถึงนิ้วเลย เอาขว้างไป ทีนี้เราเอาแขนขึ้นมา เขย่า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 มาทางซ้าย มาทางขวา นะครับเขย่าเขย่า หมุนซ้ายหมุนขวาไปดึงขว้างไปเอาไป ดึงไป โอเค ทีนี้เราก็ มา ทาง มาบ่าซ้ายนี้ โอเค ดึงทีหนึ่ง โอเค ทิ้งไป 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 ทีนี้เรามาเช็คกำลังแขนโอเคจุดที่หนึ่งเช็ค จุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่ง ตั้งจุดที่สองหูขวา จุดที่สามติ่งหูซ้าย จุดที่สี่ก้านคอขวา ขวา จุดที่ห้าก้านคอซ้าย จุดที่หกบ่าไหล่ขวา จุดที่เจ็ดบ่าไหล่ซ้าย โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมา
มันต้องดึงคอแล้วกัดได้ละคอมันต้องเพราะว่าที่กัดกัด เพราะว่ามันมีห้าเอาสลับคู่เลย
สลับคู่
นอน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  แจ็ค พี่เลี้ยง แบตหมดหรือยัง เอานอนหงายนอนหงายเดี๋ยวเสร็จละอีกรอบเดียว
สลับคู่เสร็จหรือยังครับ โอเคสลับคู่แล้วมาอยู่ด้านขวาของคนไข้ครับ แล้วก็พนมมือแล้วก็เราจะโอพร้อมกันนะครับหายใจเข้าลึกๆ โอเค เราจะเช็คกำลังก่อนนะครับเอานิ้วโป้งซ้ายนะครับไว้ที่บนหน้าผาก ต่อมือซ้ายของเรานะครับจับหัวไหล่มือขวานะครับดึงแขนนะครับ ดึงแขนไปทางเท้านะครับทางเท้าของคนไข้ดึง โอเคจุดที่สองติ่งหูขวาครับผม ดึงครับ ไม่มีอะไรเลยจุดที่สามครับติ่งหูซ้าย ดึงครับ จุดที่สี่นะครับก้านคอขวาครับผมดึงครับ โอ้จุดที่ห้าครับก้านคอซ้ายครับดึงครับ จุดที่หกครับบ่าไหล่ขวาครับผมดึงเลยครับ
ออกแล้วจะออกแล้ว
จุดที่เจ็ดครับผมบ่าไหล่ซ้ายครับดึงครับ โอ้ยังไม่มีอะไรนะครับผม โอเคแล้วก็มาจับข้อมือนะครับมาจับมือ เรามาอยู่ช่วงระหว่างตัวนะครับของคนไข้ แล้วก็สบายสบายสบาย มือซ้าย มือขวา ดันไปทางซ้าย ดันไปทางขวา โอเคแล้วก็ ทำมือแบบนี้ครับจับปลาไหล ทำแบบจับปลาไหลนะครับเคยจับปลาไหลไหมครับอย่างนี้ แล้วก็ดึงทิ้งนะครับไม่ใช่ดึงเข้าหาตัวนะครับ เดินโยนทิ้งครับผม เดินโยนทิ้ง เดินโยนทิ้ง โยนทิ้งครับผม โอ้ย โอเคพร้อมครับสลับข้างครับผม เอานิ้วชี้ข้างซ้ายนะครับเอานิ้วชี้ว่านิ้วก้อยข้างซ้ายนะครับไว้ใต้สะดือ โอเคเราก็มาจับขาข้าง ซ้ายของคนไข้นะครับ ยกขึ้นมาครับผม เขย่าเขย่าเขย่า หมุนซ้าย หมุนขวา โอเคแล้วก็หมุนข้อเท้าไปทางซ้าย ไปทางขวา แล้วก็ดึงครับผม ปึ๊ด
ก็
ปึ๊ดโอเค อันนี้ T1 T7 ดึงครับปึ๊ดโยนทีไปอันนี้ T1 T7 ปึ๊ดมีดังมีล่างหน่อยปึ๊ด อันนี้ T8 T12 โอเค อันนี้ L1 L5 โอเค อันนี้กล้องกบนะครับโอเค อีกหนึ่งข้างครับผม สะบัดสะบัดก่อนครับ แล้วก็หมุนไปทางซ้าย ไปทางขวา โอเคแล้วก็หมุนเท้าหมุนข้อเท้านะไปทางซ้าย ไปทางขวานะครับ แล้วก็ดึงครับผม โอเค อันนี้ C1 C7 นะครับโอเคพูดตามก็ดีนะ ต่อไปเป็น T1 T7 ต่อไป T8 T12 โอเคส่วนนิ้วนางนะครับ L1 L5 ดึงแล้วก็โยนที่ไปส่วนนิ้วก้อยครับไปก้องกบนะครับ โอเคแล้วเราก็ มานะครับมาจับมือนะครับด้านซ้ายของคนไข้ครับผม สะบัดก่อนครับสะบัดก่อน แล้วก็หมุนไปทางซ้าย ไปทางขวา แล้วก็ดันข้อมือนะครับไปทางซ้าย ไปทางขวาครับผม โอเคแล้วก็จับปลาไหลเหมือนเดิมครับ เดินนิ้วโป้งนะครับโยนที่ไปครับผม โยนที่ไปครับ โอ้เยอะมากเลย โอเค โยนที่ไปนะครับ โอเค ต่อไปก็ มือซ้ายนะครับมาจับต้องมาจับ ก้านคอนะครับก้านคอขวาข้างขวานะครับ แล้วก็ เราก็มาอยู่ข้างขวานะครับ
ไปจับต้นคอ
สะบัดมือขวาครับผมสะบัดมือขวา ทำเหมือนเดิมนะครับหมุนไปซ้าย
อย่ามือเปี้ยนี่กล้อง
ไปทางขวา ดันข้อมือไปทางซ้าย ไปทางขวาแล้วก็
อยู่
ดึงครับผมดึงอีกรอบครับอ๋อรอบนี้ไม่ดังเลยครับ
เยอะมากเลยครับ
แต่ว่าดังไปหมดแล้ว โอเค ไม่ดังเท่ารอบหนึ่งนะครับ โอเคเสร็จแล้วก็เอามือข้างขวาไปจับที่คอนะครับ ส่วนข้างซ้ายไปไว้ ระหว่างเอวนะครับด้านหลังนะครับ โอเคแล้วเราก็ มาจับขาข้างซ้าย แล้วก็ สะบัดสะบัดก่อนครับ โอเคแล้วก็หมุนไปทางซ้าย ไปทางขวาครับผม แล้วก็หมุนข้อเท้าไปทางซ้าย ไปทางขวา
กีตาร์ตัวนี้นี่นะ
ดึงข้อเท้าครับ ปึ๊บโอเคปึ๊บ โอเคเอาพูดตามนะครับนิ้วโป้งนะครับ C1 C7 เดินตึ๊บโยนที่ไปนิ้วชี้ T1 T8 ดึงโอ้ไม่ดังแล้ว โยนที่ไปนิ้วกลาง T8 T12 โยนแล้วทิ้งไป ส่วนนิ้วนาง L1 L5 ดึงโยนทิ้งไป นิ้วก้อยนะครับก้มกบนะครับ โอ้ ขั้นต่อไปนะครับ สะบัดสะบัดครับผม โอเคแล้วหมุนไปทางซ้าย ไปทางขวา
อ๋อ หาขวาแล้ว
หมุนครับหมุนข้อเท้าไปทางซ้าย หมุนไปทางขวา แล้วก็ดึงครับ โอเค ต่อไปว่า C1 C7 T1 T8 T8 T12 L1 L5 แล้วก็ก้มกบนะครับโอเคแล้วเราก็ดึงแขนซ้ายค่อยๆออกมา สะบัดก่อนครับ สะบัดก่อนแล้วหมุนไปทางซ้าย ไปทางขวาครับผม แล้วก็ ดึงนิ้วครับ ดึงที่ไป ดึงแล้วโยนที่ไป โยนทิ้งไปครับผม โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาเช็ดกลับมาอีกรอบนะครับเอานิ้วโป้งใส่ครับ ไว้หน้าผากนะครับจุดที่หนึ่ง สองมือซ้ายของเรานะครับจับ บนไหล่ครับบนไหล่ของบนไหล่ข้างขวาของไข้นะครับ แล้วมือขวาของเราจะจับที่ฝ่ามือครับผม ตึงๆนะครับแขนตึงๆของไข้ครับ ผมก็ตึงลงมาครับจุดที่หนึ่งดึงลงมา จุดที่สองตีหูขวาครับผมดึงลงมา จุดที่สามตีหูซ้ายดึงลงมา จุดที่สี่นะก้านคอขวาครับผมดึงลงมา จุดที่5ครับผมกำคอซ้ายครับผมดึงลงมา จุดที่6ครับไหล่ขวาครับผมดึงลงมา จุดที่7ครับไหล่ซ้ายครับผมดึงลงมา โอเค ให้คนไข้นอนตะแคงแล้วก็ลุกขึ้นมานะครับ
ถามโบนี่ ได้ละ
ตบมือ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง เราทำได้
ได้โอเค
โอเคครับผมขอบคุณครับ
โอเค